วันนี้นะครับผมก็จะมาตอบคำถามนะครับที่หลายคนถามเข้ามาผ่านทาง inbox นะครับเรื่องของเกี่ยวกับการเพิ่มขนาดน้องชายด้วยฟิลเลอร์นะครับก็จะมี 5 คำถามนะครับที่พบบ่อยนะครับสำหรับคำถามข้อแรกนะครับก็คือว่าการฉีดฟิลเลอร์เพิ่มขนาดเจ็บไหมนะครับก็ต้องบอกเลยว่าไม่เจ็บนะครับก่อนฉีดหมอจะมีการใช้ยาชาสำหรับการฉีดเพื่อระงับความรู้สึกก่อนเสมอนะครับแล้วจะทำการตรวจเช็คว่ายาชาเนี่ยออกฤทธิ์หรือยังดังนั้นนะครับการฉีดฟิลเลอร์เพิ่มขนาดเนี่ยไม่เจ็บเลยครับสำหรับคำถามข้อที่2นะครับก็คือว่าการฉีดฟิลเลอร์สามารถช่วยเรื่องสมรรถภาพทางเพศหรือไม่นะครับการฉีดฟิลเลอร์นะครับเป็นไปเพื่อการเพิ่มขนาดน้องชายเท่านั้นนะครับส่วนถ้าหากคนไข้มีปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเพศแนะนำว่าควรมาปรึกษาคุณหมอเพื่อจะได้ดูว่ามีวิธีการรักษายังไงให้ตรงจุดนะครับสำหรับข้อที่3นะครับก็มีคนถามเข้ามาว่าคลิปที่แล้วหมอพูดว่าฟิลเลอร์เนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ 1-2 ปีทำไมแต่ละคนถึงสลายช้าเร็วไม่เท่ากันนะครับอันนี้ต้องตอบว่าการที่ฟิลเลอร์สลายตัวช้าเร็วนะครับขึ้นกับหลายปัจจัยเช่นยี่ห้อหรือรุ่นของฟิลเลอร์ที่ใช้นะครับการปฏิบัติตัวตามคำแนะนำหลังการฉีดฟิลเลอร์และข้อสุดท้ายนะครับก็คืออัตราการสลายตัวหรือกระบวนการเมตาบอลิซึมของแต่ละคนเนี่ยมีความเร็วช้าไม่เท่ากันนะครับข้อที่4นะครับมีคนถามเข้ามาว่าถ้าต้องการฉีดซ้ำนะครับต้องเว้นระยะนานแค่ไหนแล้วปริมาณฟิลเลอร์ที่ใช้เนี่ยจะต้องฉีดเท่าเดิมหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยระยะเวลาในการฉีดฟิลเลอร์ซ้ำไม่ได้มีระยะเวลาที่ตายตัวนะครับเราอาจจะต้องสังเกตนะครับว่าฟิลเลอร์เนี่ยมีการสลายตัวลงไปมากน้อยแค่ไหนแล้วเราก็อาจจะมาเติมเพื่อคงขนาดไว้เท่าเดิมนะครับซึ่งในกรณีที่ฟิลเลอร์ยังสลายตัวไม่หมดนะครับปริมาณที่ฉีดเนี่ยก็อาจจะน้อยกว่ารอบแรกได้ครับและสำหรับคำถามข้อที่5นะครับถามว่าหลังการฉีดฟิลเลอร์เพิ่มขนาดต้องมีการพักฟื้นหรือดูแลอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับหลังการฉีดฟิลเลอร์นะครับไม่ต้องพักฟื้นสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเพียงแต่ว่าจะมีคำแนะนำหลังฉีดสักเล็กน้อยนะครับ1ก็คือควรงดมีกิจกรรมประมาณ 7-14 วันก่อนนะครับข้อที่2ก็คืออาจจะต้องพันด้วยผ้าเพื่อคงสภาพรูปร่างนะครับหลังฉีดฟิลเลอร์เนี่ยอย่างน้อย1สัปดาห์ยกเว้นตอนอาบน้ำนะครับ